สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการศึกษานะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรวบรวมเกี่ยวกับคอนเทนต์ด้านการศึกษาเข้าไว้ในแอปเดียวกันนะครับ ก็สังเกตดูว่าถ้าเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก store ลงมาแล้วนะครับ นี้เราก็กดเข้าไปเลยฮะในหน้าเริ่มต้นการใช้งานเลย ก็จะมีข้อควรระวังในการใช้งานนะฮะก็จะมีคำเตือนเกี่ยวกับหนึ่งถึงสามปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ฮะถ้าเราอ่านเสร็จปุ๊บปิดลงได้ฮะสังเกตดูว่าถ้าปิดลงไปปุ๊บมันก็จะมีหัวข้อต่างๆ เกี่ยวกับด้านการศึกษานะครับ ซึ่งในแอปเริ่มต้นของเราจะเป็น AR ABC นะฮะ กดมาที่เมนู AR ABC นะฮะ อันอันดับแรกเรามาดูที่ ปุ่มวิธีการใช้งานก่อน ก็คือก็จะมีกราฟิกบอกอย่างชัดเจนนะฮะว่าวิธีที่ หนึ่ง วิธีที่สองเราทำตามวิธีนะฮะพอเราอ่านดูคำสั่งหรืออ่านดูคำแนะนำเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาที่เมนูเล่น AR หลักเลยนะฮะสังเกตดูว่าถ้ากดเข้าไปมันก็จะเป็นหน้าหน้ากล้องธรรมดานี้ซึ่งเราจะเตรียม marker ของเรา ABC ซึ่งเราทำเป็น หนึ่งเซตไว้แล้ว ยี่สิบหก ตัวนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะนำมายกตัวอย่างบางส่วนเพื่อแนะนำกันไปนะฮะ เริ่มต้นเลยครับ เราส่องไปที่ ตัว A นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ออกมาเป็น Apple สังเกตดูว่าในระหว่างที่ส่อง เราสามารถถ่ายภาพได้ด้วยนะฮะ ถ่ายแค่นึง เห็นไหมฮะ ก็จะบันทึกลงเครื่อง หรือว่าถ้าอยากบันทึกเป็นวิดีโอ เราก็กดแช่ไว้นะฮะ เพื่อ เอาไปทบทวนบทเรียนต่างหากได้ สามารถนำไปแชร์เป็น Facebook ก็ได้ สามารถแชร์บน YouTube ก็ได้นะฮะ มีฟังก์ชันให้เลือกใช้งาน แล้วก็สังเกตดูว่าด้านบนจะมีปุ่มล็อกหน้าจอนะฮะ เพื่อไม่จำเป็นต้องเออส่องก็ได้ ไม่ต้องส่องไม่ต้องส่อง marker ก็ได้เห็นไหมฮะ คอนเทนต์ B ก็คือลูกบอลเห็นไหมฮะ อ่าไปเรื่อยๆนะฮะ C ก็คือ อ่า car นะฮะ ก็คือรถ เห็นไหมฮะ ก็ D ก็คือ door ก็คือประตูนะครับเห็นไหมเป็นแอนิเมชันสวยงาม ต่อมาก็คือ egg ไข่เห็นไหมฮะ สังเกตดูว่า อ่า เรายกตัวอย่างมา อ่า fish ปลา เห็นไหมฮะ คือให้เหมาะกับน้องๆ อ่า แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นกีตาร์เห็นไหมฮะ อ่า โอเค วันนี้เรายกตัวอย่างมาประมาณ อ่าหกเจ็ดคอนเทนต์นะฮะ โอเคครับ ทีนี้หลังจากที่เราเล่นเสร็จ สามารถกดกลับมาที่เมนูหลัก แล้วก็สามารถดูเล่นเมนูอื่นได้ด้วย เห็นไหมฮะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมี AR ไดโนเสาร์จะมี AR กอไก่ ขอไข่ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ AR การศึกษา Education ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ